สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Salt and Sanctuary นะครับ หลังจาก part ที่แล้วที่เราเข้ามายัง เอ่อ โบราณสถานแห่งนี้นะ สถานที่แห่งนี้น้ำจะ เอ่อ ไหลจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะ ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไร แล้วเราก็คุยกับขุนไลกาตรงนี้ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจสถานที่แห่งนี้กัน เราจะลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะ โอ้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  monster ในนี้จะไม่เยอะนะ แต่ค่อนข้างเก่ง แต่ละตัวนี่ระดับ เอ่อ แทบจะเป็น mini boss ได้เลย คือมันเก่งมาก ทางค่อนข้างจะเป็นเหวซะส่วนใหญ่นะ และทางก็เป็นเขาวงกต ค่อนข้างจำยาก เดี๋ยวเราจะไปทีละส่วนทีละส่วนกันละกัน อันนี้เรามาจากทางนี้ใช่ไหม ทางขวาลงมาเรื่อยๆ เนี่ย monster แต่ละตัวมันจะเป็นพวกตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มันจะไม่ค่อยมีกีกี้ละ เดี๋ยวเราจะไปตรงสะพานไม้ตรงนั้นนะ ไม่รู้จะกระโดดได้เปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิด shortcut ตรงนี้ก่อน เป็น shortcut ไปห้อง save นะ ตรงนี้วนแล้ว เมื่อกี้เหมือนทางซ้ายไปได้อยู่นะ เดี๋ยวลองไปทางซ้ายดูก่อนละกัน ทางซ้ายฝั่งนี้ อ๋อ มีไอเทม โอ้แล้วฉันก็ไปตีบวกดาบจนเป็นเกือบ เกือบขั้นสุดท้ายไปแล้วนะ เหลือแต่ไอเทมขั้นสุดท้ายยังไม่ได้หา โอเค ตรงนี้ก็น่าจะ น่าจะสำรวจครบแล้วนะ ลงได้ใช่ไหมปุ๊บ อ๋อ ตรงนี้ที่เดิม งั้นเรากลับ กลับ save เลย เออ ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูอะไรก่อนละกัน อืม มันจะมี Covenant อยู่อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องใช้ไอเทมพิเศษในการเข้าลัทธิ จำลัทธิแรกที่เราเข้าเลยได้ไหม มันจะเป็น เอ่อ อัศวิน พระราชา แล้วก็อะไรอะ พ่อมดใช่ไหม นี่นี่อันนี้ อะไรอะ Candelabra of Tea เหรอ เราจะใช้ไอเทมชิ้นนี้ในการทำลายพวก Covenant พวกนี้นะ พวก เอ่อ สัญลักษณ์ของลัทธิ พอเรา เอ่อ พอเรากดอันเนี้ย ไอ้ลัทธิเนี้ยจะถูกทำลายไปเลยนะ จุด save นี้จะถูกทำลายไปเลย และ เอ็น พี ซี ทั้งหมดในจุด save จะเป็นศัตรูกับเรา พอเราฆ่า เอ็น พี ซี หมดแล้ว จะมีพวกทหารถูก summon เข้ามาในจุด save ประมาณไม่เยอะหรอกประมาณสัก สี่ห้า ตัวมั้ง มาประมาณ สาม wave ก็ไม่ยาก พอเราสู้กับ เอ็น พี ซี เสร็จ สู้กับทหารที่ summon เสร็จ เอ่อ Sanctuary นี้จะถูกทำลาย กลายเป็นแบบ Sanctuary ที่ว่างเปล่า เราสามารถเอาเนี่ย เอาตาสัญลักษณ์ของเราอะมาวางทับได้ อย่างเงี้ยเราจะวางทับไม่ได้ใช่ไหม โอเค แต่ไอเทมที่เราต้องการคือ ไอเทมที่เราจะได้ก็ต่อเมื่อเรา เสียชีวิต ระหว่างการท้าทาย ตรงเนี้ย ระหว่างการที่เราจะมาทำลายลัทธิเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็เลือกตรงที่เรากะว่าจะไม่กลับมาแล้วแล้วกัน อ้าว ไม่สำเร็จ อ๋อ อันนี้กด อันนี้มันกดเคลือบดาบ นี่ ต้องเป็นอันนี้ ปุ้ม เนี่ย ถ้ามี เอ็น พี ซี อยู่ตรงเนี้ย เอ็น พี ซี มันจะเข้ามาสับหน้าเราทันที และถ้าไม่มี เอ็น พี ซี มันจะซัมมอนทหารออกมา เราจะไม่สู้นะ เพราะสิ่งที่เราต้องการคือไอเทมจากการเสียชีวิต หมื่นสาม ช่างมันละกัน <laughs> เดี๋ยวนี้มันเริ่มหาง่ายแล้ว ตีแป๊บๆก็ได้หมื่นละโอเค เราจะถูกกลับมาที่นี่ ไอเทมนี้ที่เราต้องการ บัตรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไหนนะ อ๋อ เป็น key item นี่ บัตรวิทย์เหรอ บัตรดี้วิทย์ เอ๊ะ แต่ตอนฉันมารอบแรกฉันไม่เจอ ไม่เจอคนนี้นะ แปลกจัง เงื่อนไขในการเกิดของเขาคืออะไรอ่ะ อืม ฉันคิดว่าฉันไม่เข้าใจเหรอ Achievement ขึ้นนะ ไม่เคยเจอเลยนะ เล่นตั้งหลายรอบ ไม่เคยเจอเลย หรือว่าเราต้องคุยกับ เอ็น พี ซี ให้ครบลูดครบอะไรพวกนี้เหรอ เขาถึงจะออกมา เราได้อะไรมา เป็นสเปลเหรอ หรือว่าเป็นไอเทมอะ อ๋อ ได้เป็นอาวุธเหรอ โอเค ก็ถือเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของเกมแนวนี้นะ เหมือนตอนเล่น Dark Souls อะเล่นประมาณ สามสี่ รอบอะก็เจออะไรใหม่ๆตลอดเลยนะ ถ้าเราคุยกับ เอ็น พี ซี ไม่ครบ เขาจะไม่ปรากฏออกมาเหรอ นี่นี่ตรงนี้จำได้ไหม เดี๋ยวเข้าไปให้ดู เนี่ยเห็นป่ะ มันจะไม่กลับเป็นเหมือนเดิมเลยนะ จนกว่าเราจะเคลียร์หรืออะไรมันสำเร็จ ไปแล้ว ไปแล้ว โอเค และไอเทมนั้นใช้ตรงไหน มันจะใช้ตรง เดี๋ยวพาไปดู เอ่อ มันน่าจะอยู่แถว แถว อ๋อ นี่ ไซอัมเล็ก นี่ ตรงนี้เลยที่มีน้ำหยดลงไป โดดลงไปเลย จะโดดลงไปประมาณ แปด ครั้งนะ อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง เลือกโดดตามทางที่น้ำไหลไป อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เพิ่มเลือดแป๊บ เลือกลงทางที่น้ำ เอ่อ ไหลลงไปนะ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหรือแปดอะ ไม่แน่ใจแฮะ แปด โอเค แปด แปด หลังจากโดดลงมา แปด ครั้ง ให้กระโดดไปทางขวายาวๆเลย ปึ๊บ โอเค ถึงแล้ว ถ้าเราโดดลงมาตรงๆ เราจะมาอยู่บนไม้ เออ ไม้ที่มันพังได้อะแล้วเราอาจจะเดินไม่ทัน แล้วเราก็จะร่วงลงไปตายข้างล่าง เอ็น พี ซี คนนี้เขาจะเอ่อถามไอเทมนี้ที่เราเพิ่งไปได้มา บัดดี้วิทอะไรเนี่ย แล้วก็คุยกับเขาแล้วก็ส่งมอบให้เขาไป เขาจะให้เป็นนี่ไอเทมสัญลักษณ์ของลัทธิมา แล้วก็ได้กุญแจมาหนึ่งอัน กุญแจผ่านตรงนี้ อ่า ถ้าเราไม่คุยประตูมันจะล็อกไปไม่ได้ ถึงแล้ว ตรงนี้จะเป็นอีก Covenant หนึ่งนะ เราจะเปลี่ยนหลอดเลือดเป็นบัตร เอ่อ บัดดี้ไวอัล ตรงนี้จะมีพ่อค้าสำหรับ เอ่อ ขายพวกเวทมนต์นะ เราสามารถมาเรียนเวทมนต์กับเขาได้ แต่เราเล่นเป็นสายกายภาพไงก็ช่างมันละกัน เนี่ยเขาจะมีพวกของสำหรับที่ต้องใช้ในคลาสพวกนั้นน่ะ แล้วก็มาทางขวาอีกหน่อย เราจะขึ้นไปได้ ค่อยๆไปนะต้องกระโดดแปดชั้นเท่าเดิมไหมอะจำไม่ได้แล้วอะเออนี่ลงมากี่ชั้นแล้วเนี่ย ทางขวาปุ๊บ โอเค แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ ทาดา มาโผล่ตรงบอสเจ้าของดาบที่เราถืออยู่นั่นเอง มาโผล่ตรงโซนนี้นะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปก่อน กลับไปตรง ตรงนี้หรือเปล่านะโอเค เราจะกลับมาเป็นลัทธิต้นไม้เหมือนเดิม เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปสำรวจที่เดิมกันนะ นี่เราอัปเกรดดาบมาจนเกือบขั้นสุดแล้วนะ เหลือแค่ไอเทมชิ้นนี้ เอ่อ ขี้เกียจไปหา <laughs> ก็เท่านี้ละกัน เอาล่ะ เราไปลุยกันต่อเลย ถึงไหนแล้วนะ อ่า ถึงตรงนี้จำได้แล้ว คราวนี้เราจะไปทางซ้ายผ่าน shortcut ได้เลย ไม่ต้องไปวนให้เสียเวลาแล้ว พยายามดูด้านล่างไว้นะ ไม่งั้นเราอาจจะตกไปตายแบบงงๆเลย เราจะลงสำรวจด้านล่างเรื่อยๆนะ เราจะยังไม่ไปทางซ้ายนะ เราจะไปทางขวาก่อน เราจะสำรวจที่นี่ให้ทั่วก่อน ไอ้พวกนี้เวทมนต์ค่อนข้างแรงนะ แต่ค่อนข้างเชื่องช้า โอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหย กระโดดวืด นึกว่าจะตายแล้ว ตกใจแทบแย่ <laughs> เราจะกลับขึ้นไปได้ไหมเนี่ย อ๋อ น่าจะยากนะ ชึบ ชึบ โอเค ยังได้อยู่ เราจะเดินไปทางขวาเรื่อยๆ โอ้ ตรงนั้นเป็นห้องบอส ตรงนี้น่าจะสำรวจครบแล้วไหมอ่ะ อ้าว ตายเฉย ชึบ โอเค รอบนี้เราไม่ตาย สงสัยเมื่อกี้ ลงผิดท่า <laughs> กระโดดสูงเกิน ทางขวาน่าจะเป็นห้องบอสนะ เพราะงั้นเราจะไปทางซ้ายกันก่อน ตรงนี้มาโผล่ไหนแล้วอ่ะ เอ๊ะ นั่น monster นี่ โอ้ โอ้โห ตีหนักมาก ตีทีเดียวเลือดลดครึ่งหลอด เท่านี้ก็น่าจะสำรวจครบแล้วนะ โอเค ครบแล้ว เราจะกลับไปที่เดิมก่อน อัพเลเวลได้ไหม โอเค ได้อยู่ ลงไปที่สเต็งละกัน โอ๊ะ เราจะยังไม่ไปห้องบอสทางขวานะ เดี๋ยวเราจะไปห้องทางซ้ายกันก่อน นี่ ตรงนั้นเห็นป่ะ แสงแบบแบบตรงนั้น เราจะไปห้องนั้นกันก่อน ชึบ โอชิต วืด โอเค โดดพลาด ต้องกระโดดก่อนแล้วค่อยพุ่งตัวไป ยังดีที่ทางมันไม่ค่อยไกลมาก ไม่งั้นจะหัวเสียจัดๆเลย ตรงไหนนะ ตรงนี้ กระโดดและพุ่งไป ปุ๊บ โอเค ให้ไปตามเชิงเทียนนะ เห็นเชิงเทียนไหม ตรงไหนมีเชิงเทียนแปลว่าตรงนั้นมีที่เหยียบ ให้เราค่อยๆลงไปเรื่อยๆ ส่วนตรงนี้ให้ลงทางซ้ายนะ พอลงทางซ้ายเสร็จให้กระโดดไปทางขวา อ่ะ มันจะมีป้ายคอยบอกตลอด ปุ๊บ แล้วก็ไปตามเชิงเทียนต่อ เห็นปะ มันจะมีเชิงเทียนบอกเราอยู่ โอเค มาถึงแล้ว จำโคเวแนนแรกที่เราได้ไหมที่เป็นรูปเชิงเทียนอะ เออ ผมว่าไอ้บอสตัวเนี้ยคือสามคนที่พูดถึง ก็คืออัศวิน กษัตริย์ แล้วก็จอมเวท โอเค เราไปลุยกันเลย ถ้าจะให้พูดแล้ว การโจมตีมันไม่ค่อยเยอะนะ แต่มันมีถึงสามตัว เพราะฉะนั้นมันจะมารุมมาตุ้มมาก ไอ้ตัวบินบินผมว่าน่าจะปล่อยไปก่อน เพราะการกระโดดฟันมันจะเสียจังหวะหลายๆอย่าง ผมจะพยายามกำจัดไอ้สองตัวที่วิ่งวิ่งอยู่ข้างล่างก่อน นี่ The Forgotten King ผมจะจัดการกับอัศวินกับราชาก่อนนะ โอ้โอ้โหเวทแรง เวทแรง พยายามฆ่าราชาก่อนนะ พวกอัศวินมันจะตั้งการ์ดเอาไว้เห็นปะ อัศวินมันจะ โอ้โห โดนยำ โดนยำอืมติดมุม ติดมุม ติดมุม โอเค ราชาไปแล้ว อุ้ย อุ้ย โอ้เวทแรงมาก โอเค อัศวินตายแล้ว เหลือนักเวท ง่ายแล้วทีนี้ โอเค ยังดีที่เวทมนต์มันหลบไม่ยากนะ เวทมนต์มันค่อนข้างหลบง่าย เหมือนอัศวินจะคอยเป็นโล่ปกป้องราชานะ มันจะตั้ง เอ่อ ตั้งดาบเป็นโล่ แล้วก็มันจะเดินช้าๆ เราก็ล่อราชามันออกไปขอบขอบจอ แล้วก็พยายามฆ่าราชาก่อน หลังจากนั้นอัศวินก็ไม่ค่อยยากละ อาจจะน่ารำคาญตรงที่นักเวทมันคอยยิงเวทใส่เรารัวๆ โอเค มาเปิด shortcut แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ ซึ่งไม่สำคัญอะไรแล้ว กลับที่เดิม เราจะลงเป็น เอ่อ strength strength ห้าสิบห้าแล้วเหรอ ฉันถอนค่า Endurance ออกมาแล้วนะ ผมว่าตอนแรกผมกะลง Endurance เพราะว่าผมอยากจะใส่ Heavy Armor เอ่อ เกราะหนักเกราะหนัก แล้วก็สามารถกลิ้งได้ ซึ่งไปลองลองคำนวณดูแล้ว มันใช้เยอะมาก แล้วก็มันจะจบเกมแล้วก็คงทำไม่ทัน ก็เลยถอนมาลงพวก Will Power เอาค่า Stamina แทน Strength ห้าสิบห้า ก็น่าจะพอแล้วมั้ง เรามาลงค่า Will Power ดีกว่า จะได้มี Stamina ไว้เผื่อฟันเผื่อกลิ้งบ้าง โอเค part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราน่าจะเจอ last boss ของจริงแล้วล่ะ ไอประตูทางขวานั้นน่ะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย